ในระหว่างนี้นะครับ ผมมาปฏิบัติหน้าที่รักษาการผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ ในส่วนของหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบเรือนจำเพื่อให้เรือนจำเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยนะครับ ในกรณีเรื่องของ การ สนับสนุนหรือกรณีที่มีข่าวว่าท่าน อดีตผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ ได้รับเงินเดือนละ30 ล้านเนี่ยผมต้องขอประทานโทษจริงว่าผมไม่มี ข้อมูลในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมทำในเรื่องของการ บริหารจัดการเรือนจำให้มีความเสมอภาคนะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าบางส่วนเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเป็นใจไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับยังเข้าใจว่ายังมี น้องๆข้าราชการ ของพิเศษกรุงเทพอีกหลายรายนะครับ ที่อาจจะมีความอึดอัด นะครับแล้วก็ อยากที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้สังคมมั่นใจในการปฏิบัติงานของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะรวมถึงข้าราชการราชทัณฑ์ทุกคน เราก็ เป็นคนคนหนึ่ง นะครับที่อยากจะทราบข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ เรา เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับในกระบวนการ ของการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของทางกระทรวงยุติธรรมก็ดีนะครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้ให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมตรวจสอบเพื่อให้ความจริงมันปรากฏ ให้ชัดเจนให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพยานหลักฐานนะครับ เราก็ได้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เข้ามาในการเก็บรวบรวมนะครับหลักฐานที่ คณะทำงานในส่วนของกรมราชทัณฑ์เนี่ย อาจจะไม่มีเทคนิคหรือวิธีการในการตรวจสอบตรวจค้นที่ดีพอหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยกระบวนการหรือความน่าเชื่อถือ ก็อาจจะ ไม่เป็นที่พอใจนักนะครับในส่วนของกระบวนการสืบสวนนะครับ วันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าทาง DSI นะครับได้เข้ามาร่วมแล้วนะครับในหลายๆเรื่องในหลายๆกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศที่ทางสื่อให้ความสนใจ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับที่สื่อหลายๆท่านเนี่ย เรียกร้องอยากให้จะให้ดำเนินการนะครับผมเชื่อว่าในกระบวนการตรงนี้ก็ อยู่ระหว่างนะครับอยู่ระหว่างการแสวงหา หลักฐานพยานแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับสำหรับในส่วนของกรมราชทัณฑ์เนี่ย นะครับเราก็แยกกันเป็นสองส่วน ครับส่วนที่1เนี่ยก็คือผมซึ่งผมบอกไปแล้วว่าผมเนี่ยเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่นะครับผู้บัญชาการเรือนจำส่วนที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการ ค้นหาข้อเท็จจริง ซึ่งจะนำไปสู่ กระบวนการ นะครับทางวินัยหรือทางอาญาถ้าไปถึงซึ่งกระบวนการนั้นเนี่ย ก็จะเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของท่าน หัวหน้าผู้ตรวจราชการก็คือท่านไพฑูรย์นะครับ
เบื้องต้นของการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้มาจากการที่เจ้าหน้าที่กันเองภายในขัดผลประโยชน์กันเองหรือต้องการแบ่งขั้วอำนาจอย่างเงี้ยค่ะจนมาของการร้องเรียนแล้วก็ไปตรวจสอบอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ในส่วนของการปฏิบัติการนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เป็นปฏิบัติการ ที่เกิดจากการสั่งการ ของทางท่านรัฐมนตรีนะครับของทางท่านปลัดกระทรวง ของทางท่านอธิบดีนะครับได้สั่งให้เราเนี่ยเข้าปฏิบัติการ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ผมเข้าใจว่าทาง ท่านผู้บริหารของกระทรวงหรือแม้แต่กระทรวงกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยน่าจะมีข้อมูลบางส่วนนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นข้าราชการเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ผมก็รับมาปฏิบัตินะครับ
แล้วตอนนี้ได้ตรวจสอบในเรื่องของงบประมาณในการนำมารีโนเวทหรือต่อเติมดัดแปลงห้องลับใต้บันไดดังกล่าวหรือยังคะ
ในส่วนของการต่อเติมดัดแปลง หรือรีโนเวทที่ปรากฏเป็นข่าวไปนะครับ ผมเข้าใจว่าคงมีความคลาดเคลื่อน ในเรื่องของการนำเสนอนะครับเพราะว่าเรือนจำ พิเศษกรุงเทพนะครับได้เสนอขอรับงบประมาณมาปรับปรุงห้องเยี่ยมญาติซึ่งกับให้บริการกับประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งมีความคับแคบอยู่แล้วก็ตัวงบประมาณเนี่ยเป็นการได้รับงบประมาณในปีนี้นะครับซึ่ง ตัวงบประมาณเนี่ย ได้ผ่านการอนุมัติเราจะใช้ได้เมื่อวันที่1ตุลาที่ผ่านมาซึ่ง เข้าใจว่าระยะเวลาเนี่ยไม่น่าจะสัมพันธ์ กับการปรับปรุง ห้องที่เราเรียกกันว่าห้อง VVIP นะครับอันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปครับว่าใช้งบประมาณจากส่วนใดนะครับ
แล้วถ้าเป็นเงินที่ไม่ได้แสดงโชว์ในระบบแล้วเอามาใช้ได้ไหม
อะไรนะครับ
ถ้าอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้มีโชว์อยู่ในระบบ
ถ้าบอกใช้งบประมาณผิดประเภทเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นความผิดชนิดหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่เงินงบประมาณนะคะเป็นเงิน
ถ้าเราไม่ใช่เงินงบประมาณเนี่ยมันก็ต้องมีการขออนุญาตนะครับ ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการเนี่ยหรือว่าส่วนฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเสนอขออนุญาตท่านผู้บัญชาการ ในการที่จะใช้เงินสมมติว่าเป็นการใช้เงิน ในส่วนของเรือนจำนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเงินนอกงบประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยยังไปไม่ถึงครับ
ที่โพสต์ทานเอง
แบบเงินเทาๆเงินส่วยใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงินสวยนะครับ เงินสวยอย่างเงี้ยครับ
เงินเทาๆเงินส่วนใต้โต๊ะ
อาจจะรับมาจากผู้ต้องหาชาวจีนอะไร
ของผู้ต้องขังจีนนะครับ
อันนี้ต้องถามพี่มานพ อันนี้ต้องถามพี่มานพ
จากที่เราสอบเบื้องต้นค่ะเราได้มีการถามประเด็นนี้กับพี่มานพไหมคะ
อะไรนะครับ
จากมันต้องมีการสอบปากคำเบื้องต้นค่ะเราได้มีการถามประเด็นนี้กับคุณมานพไหมคะ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเริ่มทยอยสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับหรือจะพูดให้ชัดไปก็คือว่าบุคคลทั้ง19คนที่เราย้ายออกไปนะครับคนที่จะ ตอบท่านได้ ผมเชื่อว่าคงเป็นพี่ไพฑูรย์แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกระทบกับรูปคดีหรือการแสวงหาข้อเท็จจริงในตอนนี้หรือเปล่านะครับ
แล้ว
เป็นพี่ไพฑูรย์ฮะ
ท่านไพฑูรย์คะพอจะเปิดเผยขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนได้บ้างไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ได้รายละเอียดพอสมควรแล้วครับแต่ว่าคือกระบวนการสอบสวนเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นเพราะนั้นมันยังไม่สามารถ สรุปได้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ขอเวลานิดนึงนะครับให้คณะกรรมการสอบสวนเนี่ยได้ดำเนินการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วเราจะสรุปแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาแล้วก็จะแถลงออกมาทีเดียวเลยนะครับให้จบเลยนะว่าเหตุมันเกิดจากอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ประเด็นข้อสงสัยต่างๆเนี่ยน่าจะได้ครบทุกประเด็นนะครับขอเวลาให้ ทางคณะกรรมการได้สอบสวนอีกนิดหนึ่งนะครับก็เราจะเร่งทำให้ แล้วเสร็จโดยเร็วครับ
ถ้า 19 คนเนี่ยค่ะ มีคนที่ด้วยไหมคะขับรถไปรับที่สนามบินด้วยไหมคะหรือดูแลบริการเอาอาหารจากร้านค้าสวัสดิการไปให้กินในห้องด้วยไหมคะ
คือเราสอบเนี่ยเราไม่ได้สอบเฉพาะ19คนนะครับเราสอบเจ้าหน้าที่เรือนจำที่อยู่ในพื้นที่ด้วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็บางคนก็พบเห็นนะครับตรงนี้เราก็สอบเป็นพยานด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราไล่สอบทั้งเจ้าหน้าที่เรือนจำทั้งที่เกี่ยวข้องที่ไม่ได้โดนย้ายเราก็ต้องสอบเป็นข้อมูลประกอบการสอบสวนของเราด้วยแล้วก็ที่ถูกย้ายไปเราก็จะต้องตามไปสอบทั้งหมดครับ
พฤติกรรมที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะไปรับในแดนขับรถไปส่งให้อาหารกิน
หลายอย่างครับเดี๋ยวขอให้สอบสวนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแถลงทีเดียวเลยดีกว่า
เรื่องของท่านมานพเนี่ยค่ะ เราได้เอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางออกต่างประเทศการลางานอะไรด้วยหรือยังคะ
อยู่ในระหว่างการติดตามตรวจสอบครับ
แสดงว่าตัวเอกสารยังได้ไม่ครบ
ยังครับ
ช่วงปีที่ผ่านมามีการลาพักร้อนลาไปต่างประเทศโดยที่ต้องนำเรียนทำความสะอาดบ่อยไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ครับ
เบื้องต้นพอมีไหมคะ
คือผมเข้าใจว่าไอ้ตัว หลักฐานเรื่องการเดินทางเนี่ย มันเป็นหลักฐานหนังสือขออนุญาตอยู่แล้วนะครับทางท่านผู้บังคับบัญชาหรือท่านผู้มี อำนาจอนุญาตเนี่ยท่านมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไว้ชนข้อมูลกันแค่นั้นเองครับ
แล้วกรณี
เพราะฉะนั้นบางหลักฐานเนี่ย
จาก ของเตะ ของเปะเอ่อ
เขาบิน
สรุปย้ายไปที่ซูเปอร์แม็กหรือว่ามากลางคลอง
ของเปค่ะ
อะไรนะครับ
เปรมคะ
ผู้ต้องหาสองคนชาวจีนนะครับ
ผู้ต้องขังชาวจีนสองคนนะคะ
สองคนเนี่ยเข้าใจว่า ย้ายไปที่คลองเปรม นะครับย้ายไปที่คลองเปรมเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าเวลาที่เราจะต้องไปสอบสวน เวลาที่เราต้องไปแสวงหาข้อเท็จจริง ก็จะเกิดความสะดวก
แล้วสองคนนี้เข้ามานานเนี่ยครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพถึงจะได้มีอิทธิพล
สองคนนี้
การกระทำของเรา
เข้าใจว่าน่าจะประมาณ1 ปีนะครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณ
แล้วสองคนนี้โดนข้อหาอะไรบ้างครับ
น่าจะเป็น2ข้อหาครับ ข้อหาหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าทางสื่อคงทราบดีแล้วนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลไป โดยเฉพาะท่านอธิบดีนะครับได้คุยกับสื่อไปเมื่อวันที่17แล้วมั้งครับหรือวันที่อะไรที่ท่านเข้ามาตรวจเรือนจำกันนะครับ คนหนึ่งเนี่ยเป็นคดีที่ทางต่างประเทศ นะครับขอให้ส่งตัวนะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคดีเรื่องของ ความผิดทางเอกสารนะครับ ต่อทางราชการนะครับก็อยู่ในกลุ่ม
ท่านมีมูลไหมครับว่าเหมือนมีทนายคนสนิทกับผบเนี่ยอาจจะเป็นคนประสานกับญาติผู้ต้องขังเรียกรับผลประโยชน์ตรงนี้ครับ
เข้าใจว่ายังไปไม่ถึงนะครับเข้าใจว่ายังไปไม่ถึง อันนี้เป็นเรื่องที่ทางสื่อ ได้หาข้อมูลมาเพิ่มนะครับซึ่งถ้าว่าท่านมีข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดนำมาให้ทางพวกเรานะครับหรือทางหัวหน้าผู้ตรวจนะครับมันก็จะช่วยย่นระยะเวลาเพราะตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีทั้งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราคาดเดาเอานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่บางส่วนถูกเปิดเผยไม่ชัดเจนนะครับพอไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการคาดเดาวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเป็นข้อเท็จจริง เป็นพยานหลักฐานที่แน่ชัด ในการที่จะ เอาผิดนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอร้องด้วยซ้ำนะครับว่าอะไรที่ท่านมี ในส่วนของพยานหลักฐานหรือว่าข้อเท็จจริงที่พวกเรายังไปไม่ถึงเนี่ย ช่วยสนับสนุนเรานะครับเราอยากจะทำเรื่องนี้ ให้กระจ่างที่สุดเหมือนกันครับ
ได้มีการปิดทับหรือว่าล็อกกุญแจยังไงบ้างไหมคะไม่ให้ใช้งาน
คือหลักการเนี่ยเวลาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เข้ามาเพื่อที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ ซีลห้อง นะครับก็ยังอยู่ใน ขั้นตอนนั้นครับ
หมายถึงว่าไม่ได้มีการโบกปูนปิดทับตายใช่ไหมคะยังไม่มีถึงขนาดนั้น
อันนั้นน่าจะเป็นในหนังนะครับ น่าจะเป็นในหนังหรือเป็นพวกอะไรนะครับไอ้บุญเพ็ง
เพราะว่าวันนั้นเห็นมีการนำปูนนำอะไรเข้าไปด้วยอะค่ะ
หีบเหล็ก อ่ะไม่เห็นเลยครับปูนกินหมากว่าฮะไม่แน่ใจ
เลยไม่แน่ใจว่ายังไง
เป็นการที่ทำให้ เรามีหลักฐาน
คือผมเรียกว่าแวดล้อมได้ไหมครับ มันจะเป็นอันหนึ่งที่ถือว่าแวดล้อม คืออย่างที่เราบอกกันฮะในฐานะคนปกติเนี่ยนะครับเราเวลาเราจะไปเที่ยว หรือว่าเวลาที่เราจะไปทำงาน มันก็จะไปในสถานที่ต่างกันถ้าเราไปในสถานที่เดียวกัน ซ้ำหลายๆครั้งนะครับแล้วสถานที่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องอะไรผมคิดว่าอันเนี้ยเราพอที่จะเข้าใจได้เป็นในเรื่องของแวดล้อมไปครับ
แล้วไอ้สถานที่แบบนี้มันจะมีผลในการที่แบบถ้าหากได้รับเงินจากผู้ต้องขังเนี่ยจะทำให้ตามเส้นเงินตามสืบเรื่องพฤติกรรมการกระทำความผิดที่จูงใจได้ยาก
ผมเข้าใจว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ ก็ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเหมือนกันเพราะว่าในกระบวนการเนี่ยครับเรา ก็คิดเหมือนกัน นะครับว่าไอ้ ประเทศปลายทางที่ท่านไปท่านอดีตผู้บัญชาการไปเนี่ย นะครับมีชื่อเสียงเรื่องอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทาง DSI ก็ดีหรือว่าทางคณะกรรมการในการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยก็ตั้งสมมติฐานเช่นเดียวกับที่ท่านตั้งนะครับ
ท่านคะตอนนี้ทางท่านมานพได้มีโอกาสพูดอะไรบางอย่างบ้างเลยค่ะอย่างเช่น ยอมรับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขารู้เห็นจริงๆหรือเขาปฏิเสธทุกกรณีเลย
พี่พูดด้วยความจริงนะครับตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยพี่ยังไม่เคยโทรหาพี่มานพเลย
เขายังไม่ปรากฏตัวกับเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารเลยใช่ไหมคะ
เขาบอกที่พิเศษกรุงเทพนี่ไม่มีฮะแต่ตอนแรกเนี่ยคำสั่งเนี่ยก็คือให้ท่านไป ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการ นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ลาพักร้อน
ท่านลาพักร้อน
อ๋อลาพักร้อน
ครับ
เท่ากับว่าก็เลยยังไม่ได้ฟังจากปากท่านสักทีว่าท่านยอมรับหรือว่าให้การยังไงบ้าง
อันนี้จะมีระยะเวลาในการลาเนี่ยเกินแค่ไหนมันถึงจะมีผล
คือลาพักร้อนเนี่ยสิทธิ์ของข้าราชการนะครับก็น่าจะได้ปีละ20วัน นะครับแล้วก็บางปีใช้ไม่หมดใช่ไหมครับพอสะสมได้แต่ก็ไม่เกิน30วันเข้าใจว่าท่านคงลาในสิทธิ์ที่ท่านมีเพราะว่าถ้าว่าลาเกินสิทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นการขาดราชการไป
ลาวไทยอยู่นอก
ใครที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น จริงๆนะครับเพราะปฏิบัติการเนี่ยต้องเรียนท่านเลยว่ามันเป็นปฏิบัติการลับมาก นะครับเพราะว่าอะไร ถ้าว่าเราจับ โดยไม่เจอหลักฐาน ไม่เจอบุคคล เราก็ไม่สามารถที่จะ ทำกระบวนการหรือขั้นตอนต่อไปได้ และสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนท่านจริงๆก็คือว่า ขั้นตอน กระบวนการ ในเชิงราชการหรือว่าทุกหน่วยราชการเนี่ย มันจะเริ่มจากการตั้งคณะกรรมการ หาข้อเท็จจริง พอหาข้อเท็จจริงเสร็จเนี่ย เชื่อได้ว่ามันมีมูล ความผิดเกิดขึ้น นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากกระบวนการ สอบข้อเท็จจริง นะครับเปลี่ยนเป็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทั้งทางวินัย ทั้งทางอาญาอันนี้ก็กระบวนการของกรมตามปกติอย่างนี้ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราก็จะส่งไปดูแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน ถ้ามีมูล เราก็เปลี่ยนสถานะ ใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ถ้าว่าท่านเห็นเนี่ย ท่านรัฐมนตรีท่านทำเร็ว แล้วท่านทำเรื่องของระบบ check balance ให้เรา ใช่ไหมครับพอได้ข้อมูลเสร็จ ท่านสั่ง เราสั่งให้ย้าย เพื่ออะไรในการสั่งย้ายทุกครั้งที่ท่านเห็นระบบราชการทำเพื่อไม่ให้มายุ่งเหยิง หรือมามีอิทธิพลถ้าท่านผู้บัญชาการยังอยู่ ใครจะกล้าพูดความจริง เราก็ถึงต้องย้ายเขาออกไป อันที่สอง เอกสารหลักฐานที่เราควรจะได้รับ ก็จะเป็น เขาทำลายได้ เราถึงต้องเอาเขาไปไว้ที่ที่เหมาะสมก่อน แล้วเราก็ไปแสวงหาข้อเท็จจริง เมื่อแสวงหาข้อเท็จจริง แล้วมี ความผิดต่อให้ท่านหลายๆท่านก็อาจจะบอกผมว่าก็ผมเข้าจู่โจมเองผมเจอเอง อย่างเงี้ยมันก็มีกระบวนการในเชิงการต่อสู้ของเขาได้ นะครับซึ่งมันพูดไม่ได้ในที่นี้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคือจับให้มั่นคั้นให้ตาย ทุกๆเรื่อง ท่านก็จะเห็นว่าหลังจากที่ คำสั่งเนี่ยออกเร็วมาก คำสั่งย้ายเนี่ยออกตั้งแต่วันที่16ผมจู่โจม 11 นาฬิกา คำสั่งออกตอนเย็นเลย ใช่ไหมผมจู่โจม 11 นาฬิกา 10:45 เนี่ยผมจู่โจมครบเสร็จ ตอนเย็นคำสั่งออกเลย เข้าใจว่าไม่น่าจะเกิน 4 โมงเย็นเห็นคำสั่งของพี่มานพแล้ว แล้วคำสั่งไม่ได้ออกอันเดียวคำสั่งนั้นน่ะตั้งผมด้วย ตั้งผมให้รักษาการตั้งแต่วันนั้นเลย ใช่ไหมครับ16นะครับพอ16คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เรายังสั่งย้ายทันทีเลย พอ17เป็นวันจันทร์ เจ้าหน้าที่ที่ เกี่ยวข้อง เช่นผู้ต้องขังอยู่แดน4ท่านผู้บังคับแดน4เราย้าย นะครับเจ้าหน้าที่หลายๆคน เราย้าย แม้กระทั่งที่ท่านตั้งข้อสังเกตกันว่าทำไมไม่ย้ายพัสดี ใช่ไหมฮะพัสดีเวรวันนั้นทำไมเราไม่ย้าย พัสดีเวรวันนั้นเนี่ย เราเข้าจู่โจมพัสดีไม่อยู่ พัสดีไม่ได้อยู่บริเวณนั้น อันนี้ก็คือเบื้องต้นแต่ เท่าที่เราสอบถาม นะครับวันที่18เท่าที่เราสอบถามวันที่18เราก็ไล่เฉพาะแดนที่เกี่ยวข้องก่อน แดนที่เกี่ยวข้องเราก็ไล่แดนเฉพาะที่เป็น ทุนจีนสีเทาอยู่ เป็นหลัก แดนไหนมีคนมากแล้วเราทำสองเรื่องถ้าว่าท่านเห็น เราไม่ได้ทำเรื่องอะไรนะครับ เราไม่ได้ทำเรื่องของการจับเรื่องของไอ้ห้อง VIP อย่างเดียว เราไปดูเรื่องของการจัดระเบียบถ้าว่าท่านเห็นข่าวและท่านลองไล่ไทม์ไลน์ดูนะครับเราเอาสิ่งของ เครื่องใช้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก นะครับซึ่ง บางอันเป็นสิ่งของเกินจำเป็น บางอันเป็นสิ่งของที่ ไม่อนุญาตหรือเป็นตามมาตรา 92